เรื่องราวของจอมโจรสองแผ่นดิน โอรสเสือร้ายแห่งที่ราบสูงเนี่ยนะเขาเนี่ยเป็นผู้ร้ายคนเดียวในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่สร้างตำนานปล้นสะเทือนขวัญแก่ชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 200-300 คดี เสือโอรสก่อเหตุตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนไปถึงพื้นที่ของภาคอีสาน รวมทั้งยังมีการข้ามลำน้ำโขงไปสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนเลยบนแผ่นดินลาว จนได้รับสมญามนามว่าจอมโจรสองแผ่นดิน ในปีพุทธศักราช 2488 เนี่ยอันเป็นปีสุดท้ายแห่งสงครามมหาเอเชียบูรพา ก่อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะประกาศเป็นฝ่ายยอมแพ้อย่างเป็นทางการ เสือโอรสหรือว่านายเวทวิไลเพชรเด็กหนุ่มจากบ้านม่วง ตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนั้นก็มีอายุประมาณ 17 ปี อีกทั้งเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่ชั้นประมาณม.6 แต่แล้วเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยได้ถูกลิขิต ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาใกล้สอบเนี่ยปรากฏว่าทางโรงเรียน มีคำสั่งให้นักเรียนชั้นม.6 เนี่ยหยุดเรียนก่อน เพื่อจะเตรียมตัวดูหนังสือเพื่อทบทวนความรู้ก่อนที่จะเข้าห้องสอบ ส่วนนักเรียนชั้นอื่นๆเนี่ยก็สอบปกตินะ เขาจึงถือโอกาสนี้เนี่ยชักชวนเพื่อน ก็ประกอบไปด้วยนายประจน นายคำพงนายชัยนายทา พากันเนี่ยเดินทางไปที่บ้านสร้างแก้ว ไอ้บ้านสร้างแก้วนี่ก็มีเพื่อนรออยู่อีก2คนด้วยกัน ก็คือนายเหมือนและนายสอนเพื่อไปช่วยกันเนี่ยทบทวนความรู้เตรียมไว้สอบในวันต่อไป แต่ในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังเดินทางปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งได้เข้ามาจับกุมตัวเขา โดยแจ้งข้อหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนปล้นทรัพย์สินเงินทอง สร้างความมึนงงมึนงวยไปใหญ่เลย สร้างความตกตะลึงแก่เพื่อนๆงงอีหยังวะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความจริงก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะ พ่อแม่ของนายเวทเนี่ยได้ไปขัดใจกับญาติพี่น้องในเรื่องมรดกที่ดิน ผู้ที่เป็นลุงของนายเวทเนี่ยเลยใช้วิธีการกลั่นแกล้ง แจ้งตำรวจนำมาจับหลานชายเป็นการแก้แค้นก็รู้สึกไม่พอใจอะแก้แค้นซะเลย หลังจากนายเวทเนี่ยถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี ศาลชั้นต้นพิพากษาให้เขาเนี่ยจำคุก8 ปีด้วยกัน ทำให้ทางครอบครัวเนี่ยพยายามรวบรวมทรัพย์สินเงินทองที่มีทั้งหมดเนี่ยมาจ้างทนายเพื่อมาต่อสู้คดีให้กับลูกชายในชั้นอุทธรณ์ ในที่สุดศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาให้จำคุก6 ปีด้วยกัน แต่ทางพ่อแม่ก็ยังไม่หมดความหวังความสิ้นหวังนะพ่อแม่ของนายเวทเนี่ยยังมีการวิ่งเต้นเพื่อต่อสู้คดีและหวังปราณีจากศาลฎีกาให้ลดหย่อนโทษลงอีก แต่ในระหว่างที่รอพิจารณาคดีของศาลฎีกาเนี่ย ทางการเนี่ยได้ย้ายนายเวทออกจากเรือนจำกาฬสินธุ์ไปควบคุมตัวที่เรือนจำคลองไผ่จังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมาเป็นเวลา2 ปีด้วยกัน ภายในสถานที่ของเรือนจำคลองไผ่เนี่ยโอ้โหเขาเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มจากพื้นที่ของภาคอีสานตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยเขาไม่เคยผ่านการต่อสู้มาเลย ไม่เคยผ่านการปะทะหมัดเท้าเข่าศอกมาเลย ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเขาจึงถูกอะไรอะถูกข่มเหงถูกรังแกจากนักโทษรุ่นพี่อยู่ตลอดเวลาโดนแม่งทุกวัน โดนเตะโดนเติบทุกวัน ความเจ็บปวดความแค้นและความเจ็บใจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เขาเนี่ยค้นพบสัจธรรมในชีวิต ที่ว่า ปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็ก คนแข็งแรงกว่าย่อมข่มเหงรังแกคนที่อ่อนแอกว่า และหากต้องการความสุขสบายเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งเท่านั้น และเอาชนะทุกอย่างเมื่อความคิดทำนองนี้เนี่ยผุดเข้ามาในหัวของโอรส เขาเนี่ยจึงเริ่มพิจารณาสำรวจตัวเอง แล้วก็พบว่าทุกระเบียบนิ้วของตัวเองนั้นเนี่ยต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยลูกผู้ชายที่แข็งแรงเข้มแข็ง แล้วเรื่องอะไรล่ะที่เขาเนี่ยจะต้องไปยอมเป็นลูกไล่ของเพื่อนนักโทษคนอื่นล่ะ ไม่ยอมแล้ว ต่อไปกูไม่ยอม นับจากวินาทีที่เขาคิดได้เนี่ยนักโทษชายเวทเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง จากที่เคยเป็นแกะก็กลายเป็นราชสีห์ขึ้นมาทันทีไม่ยอมให้ใครเนี่ยมารังแกอีกต่อไป เขาจึงเริ่มต้นเรียนรู้วิชาโจรนะจากอาณาจักรคนเถื่อนก็คือในคุกนี่แหละ ทำให้ดาวโจรคนหนึ่งเนี่ยเริ่มเปล่งประกายออกมา จนบรรดานักโทษที่เคยข่มเหงรังแกเขามาก่อนเนี่ยเริ่มกลัวเริ่มขยะแขยงเริ่มขยาดและบางคนเนี่ยถึงกับยอมก้มหัวเป็นลูกน้องคอยรับใช้ ระยะเวลา2 ปีในเรือนจำคลองไผ่จังหวัดนครราชสีมา ได้เปลี่ยนบุคลิกของนายเวทจากคนที่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างนะ และในที่สุดนักโทษชายเวทก็ถูกนำตัวไปที่เรือนจำนิคมสร้างตนเองที่จังหวัดระยอง ซึ่งเรือนจำจังหวัดระยองแห่งนี้เนี่ยโอ้โหนักโทษชายเวท จะต้องได้รับความลำบากตรากตรำเป็นอย่างมาก จากการอะไรอะการทำงานอย่างสารพัดเพราะที่นั่นเนี่ยกำลังมีการสร้างนิคม นักโทษทุกคนเนี่ยต้องถูกใช้งานอย่างหนักตลอดเวลา ยิ่งมากไปกว่านั้นเนี่ยการถูกบีบบังคับทางด้านจิตใจในเรื่องถูกตราหน้าว่าเป็นนักโทษ เขาเนี่ยเกลียดชังสังคมที่ไม่มีความเป็นธรรมทั้งที่ยืนยันกับตัวเองแล้วว่าเนี่ยผมเนี่ยบริสุทธิ์ ผมไม่เคยทำความชั่วอะไรมาก่อน ผมไม่เคยทำผิดจริงๆดังนั้นโอรสเนี่ยจึงมีความแค้นลุงที่ได้ใส่ความทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุกหมดอนาคตโอ้โหแค้นมาก ในช่วงระยะเวลา6 เดือนในพื้นที่ของเรือนจำจังหวัดระยองนักโทษชายเวทเนี่ยพยายามทำความรู้จักกับเพื่อนนักโทษประกอบกับวาจาที่อ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาอ่อนหวาน ทำให้เขาเนี่ยมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วเลย สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นหัวหน้าของกลุ่มคนเหล่านั้น เวทเนี่ยพยายามปฏิบัติตัวเป็นนักโทษที่ดีมาตลอดอยู่ในกฎระเบียบทำงานหนักด้วยความขยันขันแข็ง จนเป็นที่ไว้วางใจของเจ้าหน้าที่เรือนจำกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่นักโทษจะต้องไปทำงานนอกเรือนจำตามปกติ และหนึ่งในจำนวนนั้นก็มีนักโทษชายเวทรวมอยู่ด้วย พอตกเย็นปุ๊บใกล้เวลาเลิกงาน พัสดีเนี่ยก็ได้มีการเรียกนักโทษเข้ามาตรวจสอบเช็คยอดก่อนเข้ากลับเรือนจำ โอ้โหปรากฏว่าในตอนเช็คยอดเนี่ยนักโทษชัยเวช ได้แอบหายไป โดยไม่มีใครเนี่ยสังเกต หลังจากที่ได้หลบหนีการควบคุมของพัสดีตลอดทั้งคืนเนี่ยนายเวทก็ได้เดินทางลัดเลาะชายป่าไปตามป่าเดินไปเรื่อยๆ พอเดินไปเรื่อยๆจนถึงเช้าอะนะ ได้ไปพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาจึงมีการถอดเสื้อผ้าที่ประทับตรานักโทษทิ้งไป แล้วก็ได้เดินทางไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ตามหมู่บ้าน โดยทำทีเนี่ยเป็นหนุ่มอีสาน มาเผชิญโชคเที่ยวสมัครงานตามไร่ตามสวนจนกระทั่งมีเจ้าของไร่คนหนึ่งเนี่ยแถวนั้นสงสารเกิดความสงสาร จึงได้รับเขาเนี่ยทำงานไป เวทเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเนี่ยสุดท้ายมาเป็นโอรส และได้ก้มหน้าก้มตาทำงานในไร่นานพอสมควร พอทำงานอยู่ไม่นานเนี่ยโสรสก็หายไปจากไร่ โดยไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหน นู่น ไปปรากฏตัวอีกทีที่อยู่กรุงเทพมหานคร ไปตะเวนหางานทำละ งานนี่ก็หาไม่ได้เดินเตะฝุ่นไปเรื่อยๆวันต่อวัน ใช้ชีวิตเนี่ยวันต่อวัน จนในที่สุดเนี่ยก็ต้องไปยึดอาชีพขี่สามล้อถีบสามล้อรับจ้าง โดยอาศัยวัดปรินายกเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ถนนราชดำเนินกลางเขตพระนครเนี่ยเป็นที่หลับที่นอน โดยวัดปรินายกนั้นเนี่ยมีศิษย์วัดบางคนชอบฝึกมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกอยู่เป็นประจำ โอรสเนี่ยจึงได้เข้าไปร่วมกลุ่มด้วยผมเนี่ยเริ่มมีความสนใจแล้ว สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสขึ้นเวที ตะเวนชกมวยหาเงินไปเรื่อยตามวัดต่างๆชนะบ้างแพ้บ้างเสมอบ้างสลับกันไป หลังจากที่สงครามมหาเอเชียบูรพายุติลง ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นหนึ่งใน5ประเทศมหาอำนาจที่อยู่ในฝ่ายชนะ ทำให้มีสิทธิ์ต่างๆอยู่เหนือภาคพื้นดินอินโดจีน โดยเฉพาะกับประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาและประเทศลาว ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยจึงมีกลุ่มคนลาวผู้รักชาติจำนวนหนึ่ง ภายใต้การนำของเจ้าสุภานุวงศ์ ก็ซึ่งไม่พอใจการปกครองของฝรั่งเศสเนี่ย ต่อมาเนี่ยก็ได้มีการร่วมกันตั้งขบวนการต่อต้านฝรั่งเศสเพื่อเอกราช ในปีพุทธศักราช 2492 เจ้าสุภานุวงศ์เนี่ย ได้ทรงก่อตั้งกองทัพปลดปล่อยประชาชนลาวขึ้น ในเขตพื้นที่ซำเหนือแขวงซำเหนือ ภายใต้การสนับสนุนของโฮจิมินห์ ซึ่งต่อมาภายหลังนี้ก็คือกระบวนการคอมมิวนิสต์ของประเทศลาว สมรภูมิในลาวเนี่ยถึงจะเล็กกว่าสมรภูมิสงครามมหาเอเชียบูรพาก็ตามแต่ ก็ต้องถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ของสมรภูมิอินโดจีน เพราะมีการต่อสู้ทุกรูปแบบทุกระบบนะมีเครื่องบินมีปืนใหญ่มีลูกยาว ต่อมาเนี่ยรัฐบาลไทยจึงมีการส่งทหารไปร่วมรบ ไอ้ที่ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าไปรบเพื่อประเทศลาวหรือไปรบเพื่ออเมริกานะ แต่เป็นการไปรบเพื่อการสกัดกั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ เพื่อไม่ให้ข้ามเขตแดนไทยเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย โอรสเนี่ยเป็นผู้เก่งกาจจึงถูกทาบทาม ให้ไปร่วมรบในสถานการณ์นี้ด้วย ซึ่งโอรสเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบตอบลงทันทีไปครับพี่ดีครับผม โอรสกับเพื่อนชาวอีสานอีกหลายคนเนี่ย ที่เดินทางจากจังหวัดต่างๆของไทย ถูกส่งไปฝึกอาวุธยุทโธปกรณ์ถูกส่งไปฝึกเกี่ยวกับการรบแบบกองโจร โดยมีนายทหารญี่ปุ่นจำนวนหลายนาย ซึ่งหลังจากแพ้สงครามแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมกลับประเทศ ยังคงอยู่รับจ้างเป็นครูฝึกทหารให้กับกองทัพลาวอิสระ นี่โอรสเนี่ยไปเป็นกองทัพลาวอิสระแล้วกำลังฝึกอยู่ โอรสกับเพื่อนทหารรับจ้างเนี่ยทำการต่อสู้ ทางแขวงอัตตบือแขวงเซกองแขวงสารวันเขตติดต่อกับแผ่นดินเวียดนาม จากการที่โอรสเนี่ยต้องออกตระเวนไปทั่วแผ่นดินลาวและก็เวียดนาม ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสไปหมู่บ้านดอนเขียวอยู่ริมฝั่งน้ำโขงในประเทศลาว ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านแสนทันมันหย่อนอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมของประเทศไทยโอ้โหปรากฏว่าไปพบกับสาวงาม ซึ่งมีนามว่าสุภาพหรือว่าน้องสำลีลูกสาวคนเดียวของผู้ใหญ่บ้าน และในที่สุดเนี่ยหนุ่มสาวทั้งสองก็ได้มีการแต่งงานกันตามประเพณี อยู่กินกันสามีภรรยา ต่อมาโอรสเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่สำคัญ มันเป็นงานลับของกองทัพลาวอิสระ นะก็คือถูกส่งตัวเข้าไปโจรกรรมในนครเวียงจันทร์ แต่โอรสเนี่ยหารู้ไม่ว่า ขณะที่เขากำลังใช้ความพยายามในงานโจรกรรมอยู่นั้นเนี่ย หน่วยสันติบาลของฝรั่งเศสเริ่มรู้ตัว และจ้องจับตามองเขาอยู่แบบเงียบๆจับตาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แผนการจับกุมนี้เริ่มขึ้นในคืนวันหนึ่ง ในขณะที่โอรสเนี่ยกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งคุ้นเคยกันพูดคุยกันไปไหนมาไหนด้วยกัน เพื่อนคนใหม่คนนี้เนี่ยเป็นคนไทยอีสาน ที่เข้ามาแสวงโชคในนครเวียงจันทร์ เพื่อนผู้นั้นพูดกับโอรสว่า ผมเนี่ยโอ้โหมีอาวุธเถื่อนเป็นจำนวนมาก พร้อมที่จะนำออกมาขายแล้วแต่ผมเนี่ยไม่มีแหล่งไม่รู้จะไปขายที่ไหน ถ้าคุณสามารถหาคนติดต่อมาซื้อได้เนี่ยคุณจะรวยเป็นเศรษฐี มีเงินเป็นพันล้านอย่างแน่นอน ไอ้ด้วยความไว้วางใจในสายเลือดไทยนะ ทำให้โอรสเนี่ยเชื่อเพื่อน เชื่ออย่างสนิทใจ และคิดด้วยว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ยจะสามารถทำประโยชน์ให้กับกองทัพลาวอิสระได้อีกด้วย ต่อมาเนี่ยเขาจึงนัดเพื่อนคนนั้นว่าเอ้ยอีก 2-3 วัน อีก 2-3 วันเนี่ยมาพบกันที่ริมแม่น้ำโขงในตอนกลางคืนวันวอเวลานอระบุเวลามาให้ชัดเจน 3 วันต่อมาเนี่ยเป็นวันนัดหมายในการซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ โอรสพร้อมคนของตัวเองเนี่ย จำนวนหนึ่งนะ ซึ่งมีอาวุธครบไม้ครบมือและเงินค่าอาวุธติดตัวไป พากันเนี่ยไปซุ่มที่จุดนัดพบณที่หมายบริเวณริมน้ำโขงเหนือนครเวียงจันทร์ขึ้นไปประมาณ10 กิโลเมตร ปรากฏว่าที่แม่น้ำโขงเนี่ยมีเรือลำใหญ่เนี่ยแล่นมา ลอยตรงมาหาฝั่ง จุดที่โอรสเนี่ยและพวกเขาเนี่ยซุ่มอยู่ตรงนั้น เสียงจากคนในเรือเนี่ยโอ้โหก็ส่งเสียงร้องเรียกรหัสว1เรียกว2ว2เรียกว3ตามที่ตกลงกันไว้นะ จากนั้นโอรสเนี่ยกับพวกก็ออกมาจากที่ซ่อนตัว เดินไปฝั่งริมน้ำที่เรือกำลังแล่นมาพอดี และสิ่งที่เรือลำนั้นบรรทุกมาเนี่ยแทนที่จะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์สงครามตามที่ต้องการ มันกลายเป็นทหารฝรั่งเศสจำนวนหนึ่ง โดยทุกนายเนี่ยถืออาวุธทันสมัย มีปากกระบอกปืนเนี่ยเล็งมายังจุดที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ สุดท้ายแล้วอิสรภาพของเขาก็ได้สิ้นสุดลงในวินาทีนั้นนั่นเอง